งานเนี่ยออกมาแบบเรียกว่าไล่เลี่ยกันเลยหรือพร้อมกันเลยประมาณนี้เลยพูดถึงเพื่อนคนนี้หน่อยหนุ่มขาวคนนี้นะฮะ
ไล่เลี่ยกัน ใกล้ๆกันครับ ดีครับดีดีดี
อะไรเนี่ย เหมือนไม่อยากจะพูดถึงเพื่อน
ผมกำลังนึกอยู่ก็เพลงออกมาไล่เลี่ยกันผมก็มีโอกาสได้ฟังเพลงเขาช่วงก่อนที่จะปล่อยแล้วก็ ฟังเพลงปั๊บรู้ว่าไอ้นี่มีเต้นแน่
ผมถามเขาบอกว่าเขาชอบการเต้น
ๆใช่ครับ
แบบเบาๆอะไรแบบนี้แล้วแบบพอเราอยู่ด้วยกันมันมีเรื่องอะไรสนุกๆกับเต๋าเล่าให้พวกเราได้ฟังหน่อยได้ไหม
ก็ส่วนใหญ่จะเป็น
รู้เลยนะ
ช่วงที่อยู่ด้วยกันน่าจะเป็นช่วงที่อยู่ที่สนามฟุตบอล ใช่ สนาม
Man of the Match ของเรา วันนั้นเตะฟุตบอลกับชาโนมีใครไปบ้างใครไปบ้าง ไปกันหมดเลยนะฮะโอ้คนนี้ทำอะไรคชาแต่บอลนะฮะ พวกคุณใช่ไหมครับเนี่ยทำให้ผมเสียสมาธิ
อย่าว่าแต่พี่เลยครับพอบอลถึงครับผมก็ตกใจเหมือนกัน
นะ
มาปั๊บ
กำลังจะถึง
เรียกเพื่อนเพื่อนไม่ได้ยิน
อย่างนี้ก็หมดนะโอ้สนุกสนานกันไปนะครับเดี๋ยวยังไงครับผมผู้ชมครับทางบ้านครับแล้วก็ที่นี่ด้วยนะฮะช่วงหน้าครับคชาไม่ไปไหน
ครับ
จะมาร้องเพลงสดๆให้พวกเราได้ฟังกันนะครับผมและที่สำคัญนะครับแฟนคลับทุกๆคนนะครับผม จบช่วงนี้ไปนะครับเราจะมีแบบสอบถาม ให้ทุกคนได้แบบลองฝึกลองทำกันเราจะมารู้ว่าแฟนคลับของคชาเนี่ยคนไหนที่เป็นแฟนคลับตัวจริงไม่ใช่ของเลียนแบบนะครับ
ครับ อย่าลอกกัน
ไม่ใช่ลอกกันนะครับ อับอายนะครับลอกอับอายนะครับ ใครได้2คะแนนนี้กลับด่วนเลยนะฮะ เดี๋ยวไงมารอดูกันนะครับผมเดี๋ยวไงฮะตามธรรมเนียมครับคชาครับ
ครับ
อยากดูมิวสิกวิดีโอเพลงไหนอยากชมเพลงไหนบอกมาเลย
อยากชมมิวสิกวิดีโอเพลงไหนใช่ไหมครับ
ครับ
อยากชมเพลงทนไม่พอรอไม่ไหวครับ เพราะว่าตอนนี้พี่พัชชาพี่ผมก็มีซิงเกิลใหม่ออกมาแล้วซึ่งซิงเกิลที่แล้วทนไม่พอรอไม่ไหวก็จะต่อกับซิงเกิลนี้เหมือนกันเป็นเพลงที่ต่อเนื่องกันก็
ครับ ครับผม
อยากจะดูทนไม่พอรอไม่ไหวสักรอบ
เดี๋ยวเปิดให้เลยนะทนไม่พอรอไม่ไหวของพี่พัชชานั่นเองนะครับอย่าลืมส่ง
ครับผม
SMS กันเข้ามานะครับว่าอยากจะกรี๊ดใครใน V The Volume นะครับทาง 421 441 หรือว่าอยากจะทักทายถามคำถามคชาก็ได้เลย SMS เหมือนกันครับ 422 1441 เหมือนกันครับอย่างไงตอนนี้เราไปชมมิวสิกวิดีโอนะครับทนไม่พอรอไม่ไหวของพี่พัชชาช่วงหน้าได้เจอกับพัชชาอย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวผม ฮัลโหล
ทำอย่างนั้นไม่ได้
ทะเลแหวกให้พี่หน่อยค่ะ ทะเลแหวกนิดนึงทะเลแหวกนิดนึงค่ะ ทะเลแหวก ถ่ายรูปหน่อย
นะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเคหลีกทางคชามาเลยค่ะ
ทำเลยครับ
ขอหลีกทางนิดนึงนะคะให้น้องเดินหน่อย
สาวๆลงเลยครับ ครับ
เสียวบอกว่า